วงเคลียร์ 3G กับพี่มาร์ช
ตอบทุกปัญหาทุกข้อข้องใจ ความเดือดร้อนของประชาชน กสทช.พร้อมดูแล
เวอร์ชันใหม่ พี่มาร์ชปะทะบล็อกเกอร์
ผมฮาโจชิจาก macthai.com ครับ
เจษโบ๊ทจาก Friendly to Mobile ครับ
ครับอยากจะถามพี่มาร์ชครับว่าพี่มาร์ชนี่เป็นตัวอย่างในการนำเสนอข้อมูลของฝ่ายรัฐไปถึงฝ่ายประชาชนที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียหรือเป็นทีวีหรือสื่อสารทุกอย่างครับ คำถามคือสงสัยว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่มาร์ชในกสทช.หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะยังอยู่ไหมครับประชาชนจะยังได้ข้อมูลอย่างนี้อยู่ต่อไปไหมครับ
คือจริงๆหน้าที่ของคณะกรรมการเองก็
ครับ
อาจจะไม่ต้องลงมา ทำงานใกล้ชิดประชาชนโดยตรงตลอดเวลาก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของกสทช.ในตอนนี้ก็คือการเริ่มต้น ซึ่งประชาชนก็ยังไม่รู้จักว่ากสทช.ทำหน้าที่อะไร ถ้าเราบอกเอง และได้คุยกับประชาชนเอง ก็คิดว่าการสื่อสารก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็ประชาชนก็คงให้ความสนใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานหรือสไตล์การทำงานของแต่ละชุดที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยคงไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่ตัวพี่เองคิดว่าในช่วงเริ่มต้นซึ่งกสทช.เพิ่งเริ่มทำงานได้มาปีกว่าๆเอง
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นกทช.ซึ่งเป็น หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เฉพาะโทรคมแต่กสทช.มีอำนาจหน้าที่ทั้งโทรทัศน์วิทยุโทรคมนาคม เพราะฉะนั้นวิธีการสื่อสารอะไรต่างๆมันซับซ้อนมากขึ้น
อืมครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าก็น่าจะต้องมีการสื่อสารกับประชาชนโดยตรงบ้าง นะครับจะเกิดขึ้นอีกไหมถ้าสมมติชุดใหม่ สมมติพี่หมดหน้าที่แล้ว6ปีหมดวาระไปแล้ว
หมดวาระอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็คิดว่าชุดใหม่เนี่ยก็คงจะมี รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ
ครับอาจจะเป็นพี่มาร์ชสอง
พี่มาร์คคงไม่มาแล้วครับ <laughs> เพราะว่ากฎหมายบอกไว้ว่าเป็นได้สมัยเดียว
อ๋อ
นะครับห้ามเป็นติดกันเป็นสองสมัยได้ครับแต่ต้องมีขั้นว่าห้ามเป็นต่ออีก
สมัยห้ามเป็นสองสมัยต่อเนื่อง
กระโดด ห้ามต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะกระโดดไปอีกสมัยหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อ วาระหนึ่งก็ได้ ผมและทีนี้ทางกสทช.เองมี การวางรูปแบบที่จะส่งต่อให้รุ่นถัดไปไว้บ้างหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่งานของคณะกรรมการเนี่ย จะมีสำนักงานเป็นผู้ดูแลในเรื่องความต่อเนื่องอยู่แล้วคณะกรรมการทำหน้าที่วางนโยบาย วางกรอบนโยบาย สร้างกฎระเบียบแต่ ตัวสำนักงานโดยท่านเลขาธิการกสทช.เนี่ยจะทำหน้าที่ในการนำไปปฏิบัติ นำไปทำปฏิบัติจริงให้เกิดขึ้นนำไปตรวจสอบมีเครื่องมือตรวจสอบคณะกรรมการไม่ได้ทำเองแต่คณะกรรมการจะดูในกรอบใหญ่ นะครับแต่ในวันนี้เนี่ย ปัญหาของประเทศของเราคือการเปลี่ยนผ่านโดยประชาชนยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ สิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่แล้วทำเพื่ออะไรกสทช.มาทำอะไรกันแน่ คณะกรรมการเลยต้องลงมาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่จะต้องทำให้ประชาชนเข้าใจด้วยก็คือมาอธิบายในสื่อบ้างคุยกับน้องๆบ้างจัดสัมมนาบ้างแล้วก็ตอบคำถามโดยตรงบ้าง กสทช.ทำหน้าที่อะไรมีหลายเรื่องที่ประชาชนไม่เข้าใจ
สรุปหน้าที่ของกสทช.ที่เรียกว่ามีต่อโอเปอเรเตอร์เลยดีกว่าครับ